สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงของปักษ์แรกเดือนมีนาคม สองห้าหกหก กันค่ะ เพื่อนๆชาวราศีเมถุนนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมไปจนถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะรับชมกันด้วยการใช้วิจารณญาณนะคะ เรามาเริ่มต้นกันในส่วนของพลังงานภาพรวมของชาวราศีเมถุนกันนะคะ ด้วย Moonology ค่ะในช่วงปักษ์แรกเดือนมีนาคม สองห้าหกหก นี้นะคะ พลังงานภาพรวมของชาวราศีเมถุนค่ะ คุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ The end of a tough cycle approach นะคะ อืม พลังงานของตัวคุณนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีความเครียดนะคะ การรอคอยในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะคะ จะเป็นหน้าที่การงานการเงินนะคะ หรือความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แต่ในปักษ์แรกของเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ทุกอย่างนะคะ มันจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณรอคอยอยู่นะคะ คุณจะเห็นผลลัพธ์ของมันเกิดขึ้นในช่วงปักษ์นี้อย่างแน่นอนค่ะ ดวงชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป สดใสมากขึ้นนะคะ มุมมองการใช้ชีวิตของตัวคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ รักตัวเองมากขึ้นนะคะ ด้วยพลังงาน Full Moon in Capricorn นะคะ คุณจะรักนะคะ มี Self Esteem มี Self Love มากขึ้นนะคะ การกลับมารักตัวเองเห็นเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็มีการวางเป้าหมายของชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ มาต่อกันนะคะ ในส่วนของอดีตที่ผ่านมานะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ คุณเป็นอย่างไร คุณเจอกับสถานการณ์ไหนมาบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่ค่ะ Ace of Swords นะคะ แล้วก็ Judgment ค่ะ สิ่งที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ มีการตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิตมากๆนะคะ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะ ในการ move on นะคะ การเลือกทางเดินชีวิตใหม่ๆนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายงานนะคะ อาจจะทำงานในสายงานที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะคะ แต่ว่าคุณก็ค้นพบว่า เอ้ย นี่ก็เป็นสิ่งที่คุณถนัดนะคะ แล้วคุณสามารถที่จะทำได้โดยที่ไม่ติดขัดอะไรเลยนะคะ เป็นหนทางใหม่ที่คุณเลือกเอง แล้วก็ มีในเรื่องของพลังงาน support ที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลด้วยนะคะ เรียกได้ว่าที่ผ่านมาชาวราศีเมถุนเนี่ยเลือกทางเดินชีวิตหรือแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้ถูกทางถูกวิธีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสำเร็จนะคะรอคุณอยู่ไม่ไกลแล้วนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ มาต่อกันนะคะในส่วนของการพยากรณ์ด้วยไพ่ทาโร่นะคะดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะคะในช่วงปักแรกเดือนมีนาคมสองห้าหกหกนะคะการงานการเงินของคุณเป็นอย่างไรนะคะ King of Swords นะคะ Eight of Swords นะคะปิดท้ายด้วย Hangman ค่ะโอ้โห ช่วงนี้นะคะคุณจะเจอกับในเรื่องของความเครียดความกดดันนะคะร่างกายที่ค่อนข้างทรุดโทรมเลยทีเดียวนะคะปวดตามข้อ ออฟฟิศซินโดรมนะคะเรื่องของไมเกรนนะคะเพราะคุณอาจจะต้องรับมือกับอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะคะค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวถึงแม้ว่าตัวคุณจะมีตัวช่วยที่ดีนะคะในเรื่องของความรู้สติปัญญาหรือทนายความนะคะคนที่เป็นกัลยาณมิตรในชีวิตของตัวคุณนะคะแต่ว่าในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องใช้ความมุมานะความอดทนมากมายทีเดียวนะคะที่จะผ่านพ้นอุปสรรคในช่วงนี้ไปนะคะ ในเรื่องของใครก็ตามนะคะที่มีการโฟกัสกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆนะคะในตอนนี้ค่ะคุณจะต้องมีการฟิตนะคะที่จะอ่านหนังสือฝึกซ้อมนะในเรื่องของสายงานต่างๆที่คุณกำลังโฟกัสอยู่นั่นแหละอย่างเต็มที่นะคะแล้วในเรื่องของความอดทนนะคะของตัวคุณค่ะมันจะตอบแทนคุณได้อย่างดีทีเดียวนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ในปักนี้ก็ตามนะคะแต่เตยมองว่าไม่ช้าไม่นานคุณจะเห็นผลของความสำเร็จนั้นๆนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะต้องเซฟเงินไว้สักนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะถ้าใครทุ่มเทโหมงานหนักในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องมีการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอบ้างนะคะออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายบ้างไม่อย่างนั้นเนี่ยมีโอกาสนะคะที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยอาจจะเสียเงินไปกับในเรื่องของสุขภาพการเข้าโรงพยาบาลซื้อยาต่างๆนะคะซึ่งก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่จุกจิกโดยที่ไม่จำเป็นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนเนี่ยอาจจะต้องกลับมาโฟกัสกับในเรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มากขึ้นในปักนี้แล้วนะคะในเรื่องของเอ่อค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นๆนะคะคุณจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของเอ่อการที่คุณจะต้องเสียเงินซ่อมแซมนั่นซ่อมแซมนี่ภายในบ้านนะคะข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของทัศนวิสัยในการมองเห็นนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะคะเรื่องของแว่นตาสายตาต่างๆนะคะที่คุณจะต้องเสียเงินออกไปในช่วงนี้แต่ก็เป็นใน เอ่อสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีและแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดด้วยนะคะ มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็เอ่อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนช่วงนี้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันนะคะ ในส่วนของ ความรักค่ะ ความรักคนโสดชาวราศีเมถุนค่ะ ในช่วงปักแรกเดือนมีนาคมคุณเป็นอย่างไร King of Wands นะคะ Five of Wands นะคะ แล้วก็ Two of Cups ค่ะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยน่าจะเจอกับความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะลำบากใจกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสักนิดนึงนะคะสำหรับที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีในเรื่องของสถานะความสังคมทางสังคมนะคะ มีเพื่อนฝูงของแต่ละฝ่ายครอบครัวของแต่ละฝ่ายปัจจัยในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ที่อาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยยังไม่มีโอกาสในการที่จะสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ได้อย่างเต็มที่นะคะ แต่อย่างไรนะคะ ตัวคุณและเขาเนี่ยก็จะพยายามร่วมกันด้วยความที่คุณและ คุณทั้งคู่เนี่ยมีความรู้สึกที่ตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณทั้งคู่ก็มีโอกาสมากๆในปักนี้ที่จะจับมือกันให้แน่นนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน support กันและกันนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการพัฒนากันแบบเงียบๆไม่ได้เปิดเผยให้ใครรับรู้มากนักนะคะ แต่ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ รับประกันได้เลยว่าตรงกันอย่างแน่นอนนะคะ ใครนะคะที่มีในเรื่องของหน้าที่การงานที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์กันอยู่นะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นด้วย เพราะว่าต้องร่วมงานกัน แล้วก็มีการออกไอเดียนะคะ ในการพัฒนาธุรกิจการงานให้มันพัฒนาไปได้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็จะมีในเรื่องของความสุขความสมหวังการให้กำลังใจ support กันที่ดีมากๆด้วยนะคะ ถึงแม้ในตอนนี้อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะมีสถานะนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกนะคะ มันก็ผูกพันกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันในส่วนของคนที่มีคู่นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ความรักของคุณนะคะ ในช่วงปักแรกเดือนมีนาคมนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง อืม Three of Wands นะคะ โอ้ Five of Wands ยังคงออกมานะคะ แล้วก็ Six of Cups ค่ะ ชาวราศีเมถุนคนมีคู่ในช่วงนี้เนี่ยน่าจะ มีเหตุให้ต้องไกลกันนะคะ อาจจะไม่ได้ไกลกันขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันมีภาระจำเป็นอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันมากนักในช่วงปักนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ความจำเป็นนะคะ ในการที่จะออกเดินทางไปดูงานต่างๆนะคะ แต่ตัวคุณทั้งคู่เนี่ยก็พยายามที่จะให้เวลากันและกันในการพูดคุยการสื่อสารนะคะ มีในเรื่องของความคิดไอเดียนะคะที่จะสร้างอนาคตรากฐานนะคะในความสัมพันธ์ร่วมกันบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของเอ่อการที่อยากจะย้ายเข้านะคะมาอยู่อาศัยด้วยกันนะคะมีความผูกพันในเรื่องของความ ในเรื่องของจิตใจนะคะแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันเป็นพื้นฐานที่ดีมากๆของความสัมพันธ์นะคะเรียกได้ว่าคุณได้เจอเพื่อนแท้ในชีวิตแล้วสำหรับชาวราศีเมถุนนะคนที่มีคู่นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรใดๆก็ตามสำหรับปักนี้นะคะคุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้อย่างราบรื่นสวยงามแน่นอนนะคะ โอเค เรามาต่อกันนะคะในส่วนของ วิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีเมถุนค่ะ Two of Pentacles นะคะแล้วก็ Five of Wands นะคะช่วงนี้ชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณอาจจะต้องมีการให้ทานนะคะกับคนที่ด้อยกว่าหรือคนรอบๆตัวคุณอย่างเช่นเพื่อนร่วมงานนะคะให้ของขวัญของที่ระลึกนะคะการทำขนมไปเลี้ยงไปฝากนะคะเป็นน้ำจิตน้ำใจกันเสริมบารมีให้กับตัวคุณด้วยนะคะอะไรที่ทำได้ก็ทำนะคะถือว่า เอ่อมันจะช่วยสร้างบรรยากาศในการทำงานให้ดีมากขึ้นนะคะประมาณนี้ เรามาต่อกันในเรื่องของเลขมงคล เลขนำโชคให้กับชาวราศีเมถุนกันนะคะในช่วงปักแรกเดือนมีนาคมนี้นะคะหมายเลขหกนะคะขออีกหนึ่งใบให้กับคุณนะคะอ๋อหมายเลขสิบสองค่ะหกหนึ่งสองนะคะเป็นเลขมงคลที่จะช่วย support เอ่อกำลังใจนะคะเสริมในเรื่องของสุขภาพกัลยาณมิตรที่จะคอย support ช่วยเหลือคุณในยามที่คุณตกทุกข์ได้ยากนะคะเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะหกหนึ่งสองค่ะ โอเคค่ะเรามาปิดท้ายกันนะคะ ในส่วนของ Angel Answer ค่ะ ไพ่ Angel Answer อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมถุนในช่วงปักนี้นะคะ No อืม ถ้าคุณท้อนะคะรู้สึกถึงพลังงานลบๆนะคะในจิตใจเคร่งเครียดอะไรอยู่ในตอนนี้ขอให้คุณปรับเปลี่ยนมุมมองนะคะเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างในชีวิตคุณมันไม่ได้เลวร้ายอะไรอะไรขนาดนั้นนะคะถึงแม้ว่าในปักนี้คุณอาจจะยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์อะไรใดๆก็ตามนะคะแต่เตยเชื่อว่าความอดทนรอคอยความมุมานะพยายามของคุณความทุ่มเทของคุณจะต้องเห็นผลลัพธ์อย่างแน่นอนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในปักหลังเดือนมีนาคมจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นกำลังใจและ support ให้กับชาวราศีเมถุนเสมอค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะเต้ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับเต้ด้วยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ